ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ เราคือนักสู้
มันก็เลยแบบ
จะมากิน
ปรับความละเอียดอะไรไม่มากเท่าไหร่
สามชั้นมานะจ๊ะ
สนุกนะสนุกวิ่ง50ดูที่ไหนนะ Netflix เหรอ ไม่ดูในเถื่อน
สามชั้นเน้นๆเพราะว่า
อ๋อดูเว็บเถื่อน
การที่จะกินหมูเราต้องกินสามชั้นถ้าไม่กินสามชั้นแปลว่าเราไม่ได้กินหมู
ใช่ชัดเลยเพราะมันขายที่เกาหลีก่อนใช่ไหม ดีเอสนะ
เห็ดออรินจิ
ได้รางวัล ผีด้วย
แล้วก็สั่งผักสลัด
ดูก็ได้
แต่ผีแบบไม่ได้โผล่มาอย่างนั้นนะแต่คือมัน
มากินกับ สามชั้น
การเข้าทรงอะไรเงี้ยเข้า
มีสองน้ำจิ้มนะจ๊ะมี
ซอมบี้ไทย ให้ดูซอมบี้ไทยไม่คนหา
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวแม่ก็มาแนวห้าวแห้งกูอีก
อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันกับเกลือแล้วก็เป็นซอสซึ่ง เค็มๆ เดี๋ยวเราก็จะมาย่างหมูสามชั้น
ตามแล้ว เหนียว มันนุ่มเหนียว
ที่ฉันอ้วน
น้ำมันหยดติ๊ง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 เลย
แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม หมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นอุ่นให้หนุน นอน
ไม่รู้เธอมองเห็นฉันบ้างไหมฉันกินให้หน้าฉันใหญ่กว่าใครรอให้เต้าเข้ามาหยิกแก้มนี้
มันมืดแล้วออกไม่ถูกแล้วนี่
เมนู recommend ที่นี่นะคะ
ออกซอยไม่ถูก
ก็
ซ้าย
จริง
จะเป็น
ซ้ายซ้าย
แล้วใช้อย่างเดียวเลย
เห็ดออรินจิย่างคืออร่อย
ซ้ายซ้ายอย่างเดียว
เพราะขี่ตาม
มากเห็ดออรินจิย่างที่นี่
รถมาตลอด
อร่อยมาก
ซ้ายแต่ทีหลังผมก็ได้
เราจะห่อกันนะคะ
ขอยืมหน่อย
นี่นะ ไม่เห็นอีก นี่นะ
บรรยากาศที่นี่หนาวมาก
เอ้า นึกว่าถ่ายรูป ยิ้มแบบ
นี่ หมอกลงเยอะมากเพราะว่าตอนนี้อากาศก็แบบน่าจะประมาณ-10
หนาวหนาว
ตอแหลจริงๆเลย
그대로 완벽하다고 마냥 행복하면 돼. 걱정 없이 부족
นักคู่กับพวกเรานะจ๊ะ
점이 뭔 지 찾 기 없기 거울 대신 그냥 내 눈빛을 바라봐. 거울 대신 내 등 위에 올라 타봐 봐.
แล้วก็ท่าสุดท่าอะไร
아무리 널 두고 봐도
เพราะกูนั่งอยู่ ท่าอะไรนะ